สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้าทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระ วันนี้เราอยู่ในวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 4 ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า ถ้าหากพี่น้องกำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ นั่นหมายความว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ที่เราจะเตรียมตัวต้อนรับการบังเกิดมาของพระเยซูเจ้า ในวันสมโภชวันพระคริสตสมภพหรือวันที่ 25 ที่จะมาถึงนี้ครับ ในบทอ่านแรกวันนี้ประกาศกอิสยาห์ได้กล่าวทำนายว่าพระเป็นเจ้าจะทรงประทานเครื่องหมายแก่ประชากรของพระองค์นั่นก็คือ หญิงคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และบังเกิดบุตรชาย และเธอจะขนานนามว่าอิมมานูเอลซึ่งคำทำนายของประกาศกอิสยาห์นี้ได้เป็นจริงตามที่ได้ทำนายไว้นั่นก็คือในพันธสัญญาใหม่การบังเกิดมาของพระเยซูเจ้าผู้เป็นอิมมานูเอลผู้ที่ทำให้พระเจ้าสถิตกับเราอย่างแท้จริง ในบทอ่านที่สองท่านบุญเปาโลได้สรุปข่าวดีให้แก่คริสตชนในยุคแรก ว่าพระเยซูเจ้าทรงสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิด ทรงเป็นบุตรของพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าของผู้เป็นและของผู้ตาย ทรงรับเอากายมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ด้วยอำนาจของพระบิดาเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าของผู้เป็นและผู้ตาย ทรงรับเอากายมาบังเกิดเป็นมนุษย์ด้วยอำนาจของพระจิตเจ้า และที่สุดท่านนบุญเปาโลได้ประกาศเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ทำให้คำทำนายของประกาศกนั้นเป็นความจริง และในพระวสารวันนี้เราได้ยินเรื่องราวของนบุญโยเซฟที่กำลังตกใจและสับสนหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าพระนางมารีคู่หมั้นของเขาตั้งครรภ์โดยที่ท่านนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเลย ซึ่งนับว่าเป็นช่วงวิกฤตของชีวิต ท่านเองไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี แต่เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่ชอบธรรม ท่านจึงตัดสินใจที่จะไม่ประณามพระนางมารี แต่จะขอหย่าอย่างเงียบๆพี่น้องครับดูเหมือนว่าในช่วงเวลาแห่งความมืดมนในชีวิตท่านนบุญยอแซฟตัดสินใจหาทางแก้ปัญหาแบบมนุษย์ ซึ่งบางทีท่านเองอาจจะสงสัยในพระเจ้าด้วยซ้ำไปว่าทำไมพระองค์จึงทรงอนุญาตให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นกับท่าน และในท้ายที่สุดพระเจ้าได้ทรงช่วยท่านให้ผ่านพ้นวิกฤตนั้น โดยทรงเผยแสดงแผนการแห่งความรอดแผนการแห่งความเป็นจริงผ่านทางความฝัน อย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาเพราะพระนางทรงครรภ์ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระจิตเจ้า และเหตุการณ์จะเกิดขึ้นนี้เป็นจริงตามคำที่ประกาศกอิสยาห์ได้กล่าวล่วงหน้าไว้ มีเรื่องเล่าว่าศิลปินคนหนึ่งได้ไปเยี่ยมเด็กชายซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเขา เมื่อไปถึงที่บ้านของเด็กชาย ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเขานั้นเขาก็พบว่าเด็กชายกำลังนั่งร้องไห้อยู่ เขาจึงถามว่ามีเรื่องอะไรกัน เด็กชายจึงหยิบเสื้อยืดสีขาวตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นเสื้อยืดตัวโปรดของคุณพ่อของเขามาให้ศิลปินดู ศิลปินมองดูเสื้อสีขาวตัวนั้นก็มองเห็นรอยปากกาเปื้อนเสื้อสีขาวนี้เต็มไปหมด เด็กชายกล่าวทั้งน้ำตาว่า หมึกนี้ลบยังไงก็ลบไม่ออกครับ ผมเสียใจมากที่ทำเสื้อของพ่อตัวนี้สกปรกและเลอะเทอะไปหมดแล้ว ผมไม่รู้ว่าพ่ออยากจะใส่เสื้อตัวนี้อีกไหม ศิลปินจึงขอให้เด็กชายมอบเสื้อตัวนั้นให้เขา3 วันต่อมาศิลปินกลับมาที่บ้านพร้อมกับกล่องของขวัญใบหนึ่ง เขาขอให้เด็กชายเปิดกล่องนั้นต่อหน้าเขา เมื่อเปิดกล่องออกมาเด็กชายก็ร้องไห้โฮด้วยความดีใจเพราะภาพที่เขาเห็นคือ เสื้อสีขาวเต็มไปด้วยลวดลายภาพวาดที่สวยงามมาก ที่เป็นเช่นนั้นเพราะศิลปินได้นำเสื้อไปวาดและแต่งเติมให้ นอกจากจะดูไม่เลอะเทอะแล้ว ยังดูสวยกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำไป ทั้งที่ในชีวิตของเราก็ยังคงมีความดีหลงเหลืออยู่อีกมากมาย พี่น้องที่รักครับ จากเรื่องเล่าที่ผมได้เล่าให้ฟังนั้นผมอยากจะบอกกับพี่น้องทุกท่านว่าพระเป็นเจ้าของเราก็เป็นเหมือนกับศิลปินท่านนั้น ที่ไม่ว่าชีวิตของเราจะมีรอยสกปรกรอยตำหนิ เปรอะเปื้อนแค่ไหนก็ตาม พระองค์ก็ยังทรงแต่งเติมสิ่งดีงามให้กับชีวิตของเราอยู่เสมอ เช่นเดียวกับพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้ที่เราได้รับฟังไป ท่านนบุญยอเซฟเป็นแบบอย่างให้กับเรา ท่านนบุญยอเซฟได้ยอมอุทิศตนยอมให้พระเป็นเจ้านั้นได้แต่งเติมชีวิตของท่าน โดยการปฏิบัติตนตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าดำเนินชีวิตในความชอบธรรมความยุติธรรมและความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าเสมอครับ แล้วเราทุกคนล่ะครับพี่น้อง ในโอกาสวันคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้ เราได้แต่งเติมชีวิตของเราอย่างไรเพื่อต้อนรับการเสด็จมาของพระเยซูเจ้าครับ เชื่อว่าในช่วงนี้หากพี่น้องได้มีโอกาสได้เดินทางไปนอกบ้านพี่น้องคงจะเห็นสถานที่ต่างๆนั้นได้ถูกประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงามเข้ากับบรรยากาศของคริสต์มาส วัดพี่น้องเองก็คงจะเป็นเช่นเดียวกันคงจะมีการจัดตกแต่งบรรยากาศคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงนี้อย่างสวยงาม พี่น้องครับแล้วจิตใจของเราล่ะครับเราได้ปัดฝุ่นเราได้ตกแต่งเราได้ทำความสะอาดเราได้ทำให้สวยงามพร้อมที่จะต้อนรับการเสด็จมาของพระเยซูเจ้าแล้วหรือยังครับ ตลอด3สัปดาห์ที่ผ่านมา หากพี่น้องได้ติดตามพระวรสารนั้นพี่น้องจะเห็นว่านักบุญยอห์นแบปติสต์ได้ตักเตือนจิตใจของประชาชนและของเราด้วยเพื่อเราจะได้กลับใจและเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับการเสด็จมาของพระเยซูเจ้าพระเมสสิยาพระผู้ไถ่ของเราครับ ท้ายที่สุดนี้พี่น้องครับอีกไม่กี่วันข้างหน้าเรากำลังจะเฉลิมฉลองการบังเกิดมาของพระเยซูเจ้า อย่างที่ผมได้เชิญชวนพี่น้องไปว่าให้เราได้ตระเตรียมจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์พร้อมที่จะต้อนรับการเสด็จมาของพระองค์พร้อมที่จะต้อนรับการบังเกิดมาของพระองค์ในจิตใจของเรา สิ่งที่จะช่วยเราได้ในเรื่องนี้นั่นก็คือศีลอภัยบาปศีลศักดิ์สิทธิ์แห่งการคืนดี นอกจากศีลนี้จะช่วยทำให้จิตใจของเราสะอาดหมดจดพร้อมที่จะต้อนรับการมาเกิดมาของพระองค์แล้วผ่านทางศีลอภัยบาปนี้ทำให้เรามีพละกำลังทำให้เราได้รับการสถานที่จะเอาชนะการผจญล่อลวงซึ่งอยู่รอบๆตัวเราอยู่เสมอครับ ขอให้การเสด็จมาของพระเยซูเจ้าที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้ นำความชื่นชมยินดีความรอดพ้นสันติสุขมาสู่ดวงใจของพี่น้องทุกท่านตลอดเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้รวมถึงโอกาสวันปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ สุขสันต์วันพระเจ้าสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ และพี่น้องครับโอกาส 50 ปีสถาบันแสงธรรมในปีนี้ผมขอเชิญชวนพี่น้องได้สวดภาวนาเพื่อคณะผู้ให้การอบรมและสามเณรแห่งสามเณรลัยแสงธรรมทุกๆคน จะได้ดำเนินชีวิตจะได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีในการติดตามพระเยซูเจ้าในชุมพบาลที่ดีอย่างซื่อสัตย์โดยอาศัยพระองค์นั้นเป็นรูปแบบในการดำเนินชีวิตและที่สำคัญขอเชิญชวนพี่น้องได้สวดภาวนาเพื่อกระแสเรียกการเป็นพระสงฆ์ในประเทศไทยของเราขอพระเป็นเจ้าโปรดส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวข้าวของพระองค์ เพราะข้าวในนามีมากแต่คนงานมีน้อย จงวอนขอเจ้าของนาให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวข้าวของพระองค์เถิด ขอบคุณครับ